สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะของทุกท่านนะคะ วันเสาร์ที่ 10 กันยายน 2565 ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดไหมคะ หรือว่าวันทำงานนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยเนาะนะคะ แต่ละ พื้นที่แต่ละจังหวัดเป็นไงบ้างคะ รับชมอยู่จังหวัดอะไรนะคะ อุณหภูมิเท่าไหร่วันนี้นะคะ กินข้าวกินปลากันหรือยัง ทำอะไรกันอยู่บ้างคะนะคะ เขียนนะคะ รายงานสภาพอากาศมาได้นะคะ วันนี้คุณหญิงก็มาทำบุญที่วัดค่ะ ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำบุญนะคะ รับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ล้างจานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยมาเจอกับพี่ๆน้องสายไปกว่าเมื่อวานนี้เนาะ วันนี้ก็ 10 โมงกว่านะคะ วันนี้ใครทำอะไรนะคะ ใครไปทำบุญนะคะ ใครทำบุญทำทานทำสิ่งที่ดีอะไรคุณหญิงโมทนาบุญด้วยนะคะ โมทนากับทุกบุญทุกความดีที่คุณได้ทำ นะคะ ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็วันนี้ด้วยนะคะ สิ่งที่ดีนะที่ทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นมีความสุขนะคะ เราก็หมั่นทำบ่อยๆนะคะ ไปที่ไหนนะคะ อยู่กับใครนะคะ แล้วมีความสุขนะคะ เราก็ทำนะคะ วันนี้คุณหญิงก็พาตัวเองมาอยู่ที่วัดนะคะ มาทำบุญกับครอบครัวนะคะ มากัน3คนในวันนี้นะคะ ก็มีเมนูมาทำบุญนะคะ มีต้มจับฉ่ายไก่ มีข้าวสวยนะคะ แล้วก็ นะคะ มีกล้วยน้ำว้า มีขนมกล้วยน้ำว้า มีเค้กกล้วยหอมนะคะ มีขิงผง นะคะ มีหมูยออบนะคะ แล้วก็น่าจะเต้าหู้ปลาด้วยนะคะ โมทนาบุญร่วมกันนะคะ กับวันนี้นะคะ คุณหญิงก็นะคะ แชร์บุญนะคะ แบ่งปันนะคะ เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ได้แชร์เข้ามาในเพจเนาะ ต้องขออภัยนะคะ ใครที่นะคะ <coughs> วันนี้นะคะ ใครที่ทำอะไรอยู่ก็ขอให้มีความสุข ทำงานก็ขอให้มีความสุข อยู่กับครอบครัว อยู่กับตัวเองนะคะ อยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขนะคะ เพราะว่าคุณคือความสุขค่ะ ทุกพื้นที่นะคะ ของคุณนะ คือความสุขนะคะ แล้วเวลาที่เรามีความสุขนะคะ รักก็จะดี เงินก็จะดี งานก็จะดี ทุกอย่างมันก็จะดี โชคดีทุกทิศทางนั่นเองนะคะ เมื่อวานนี้คุณหญิงไปนะคะ ไม่ได้เดินทางไป แต่ไปเข้าร่วมนะคะ ฟังทอล์กโชว์นะคะ ร่วมชมทอล์กโชว์ของบ้านอาจารย์เปิ้ลมาเมื่อวานนี้ ก็เลยได้ไอเดียหัวข้อนี้มาแบ่งปันกันนะคะ วันนี้เป็นละทอล์กโชว์เรื่อง หัวข้อเรื่องนะคะ คาถาเสกรักให้ตังพุ่ง นะคะ วันนี้คุณหญิงก็เลยนะคะ มาแชร์มาแบ่งปันกันว่าทำยังไงให้รักรุ่งให้ตังพุ่งให้เงินเข้า ให้โชคดีทุกทิศทางนะคะ ลองฟังดูนะคะ วันนี้ไลฟ์แบบกระชับนะคะ อยู่ไม่นานนะคะ โอเคค่ะ เข้าหัวข้อกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ คุณโชคดีเรื่องอะไร แชร์ความโชคดีของคุณมาสิคะ คุณมีความสุขกับเรื่องอะไร คุณอยากให้โชคดีเรื่องไหนเกิดขึ้นนะคะ ลองเขียนมาได้นะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ฟรีค่ะ ไม่ต้องขออนุญาตนะคะ แต่ต้องเขียนข้อความดีๆ เขียนเรื่องราวดีๆ แชร์เรื่องราวดีๆ แชร์ความสุขนะคะ แชร์เรื่องราวดีๆที่คุณอยากให้เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้องนะคะอ่ะหัวข้อของครูหนิงวันนี้ก็คือ 3 เคล็ดลับนะคะ รักรุ่งเรืองโชคดีทุกทิศทาง นะคะรักรุ่งเรืองโชคดีทุกทิศทาง Live ประจำวันที่ 10 กันยายน 2565 นะคะข้อแรกค่ะรักตัวเองทุกวันข้อที่ 2 ทำตัวเองให้เป็นสิ่งที่ต้องการนะคะข้อที่ 3 เรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอนี่นะคะการที่รักจะดีขึ้นนะคะ รักนะคะเป็นคู่รักหรือว่ารักนะคะกันในครอบครัวนะคะรักกันเพื่อนร่วมงานนะคะรักทุกคนนะรักจะดีขึ้นมันต้องเริ่มจากตัวของคุณเอง นะคะคุณต้องรักตัวเองรักตัวเองคือไม่ปล่อยให้ตัวเองทุกข์ไม่ปล่อยให้ตัวเองเครียดนะคะวันนี้ถ้าคุณมีเรื่องกังวลมีเรื่องที่ไม่สบายใจมีเรื่องที่หงุดหงิดอารมณ์เสียนะคะ คุณอย่านั่งอยู่เฉยๆนะคะหาอะไรทำนะคะหาอะไรดีๆทำให้ตัวเองสบายกายสบายใจ นะคะเช่นนะคะอ่ะ ไปวัดไปทำบุญมาวัดมาทำบุญใช่ไหมคะหรือว่าจะไป นะคะเที่ยวนะคะสถานที่ใกล้บ้านนะคะหรือว่าอาจจะนะคะไปเซเว่นใกล้บ้านนะคะไปที่ที่คุณนะคะอยู่แล้วนะคะสบายหูสบายตาสบายใจ นะคะหรือว่าไม่สะดวกไปที่ไหนเลยครูหนิงวันนี้ฝนตก นะคะฝนตกนะคะไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีนะคะ ท่องเที่ยวในมือถือนะคะช้อปปิ้งในมือถือนะคะมีกิจกรรมความสุขเยอะมากค่ะนะคะลองดูค่ะนะอย่าปล่อยให้เวลาที่มีค่าของเราเนะเป็นเวลาที่มันไร้ซึ่งคุณค่ามันต้องมีค่ามันต้องเกิดประโยชน์ต้องเกิดความสุขต้องเกิดอะไรดีกับตัวของคุณนะคะ พัฒนาตัวเองนะให้สวยขึ้นเก่งขึ้นนะคะจัดบ้านนะคะคือทำอะไรที่เราทำได้เราก็ทำอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะเราก็ทำใจค่ะอย่างเช่นเวลาที่ฝนตกเนี่ยนะคะไม่สามารถที่ไปทำงานได้หรือไปไหนไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ หาอะไรทำที่เราทำได้นะคะ พลังนะที่เราไม่ได้จดจ่อกับความทุกข์ความเศร้าความกังวลนะคะความเครียดที่เราเป็นอยู่นะคะมันจะค่อยๆดีขึ้น นะคะมันจะดีขึ้นจริงๆค่ะต้องหาอะไรทำ นะคะอยู่เฉยๆมันไม่ดีขึ้นหรอกค่ะเราต้อง นะคะเขาเรียกว่าย้ายตัวเองให้มันได้เคลื่อนไหวให้มันได้นะคะรับลมเย็นๆมีความสุขทำอะไรดีๆให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราอะนะคะมันถึงจะดีขึ้นนะคะคนที่รักตัวเองก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไม่ทำให้ตัวเองทุกข์ นะคะแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนด้วย นะคะคือการรักตัวเองนะคะเวลาที่เรารักตัวเองทำในสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะคะ คุณจะไม่ได้แบบไปร้องขอความรักหรือว่าเศษความรักจากใครหรือว่าอะไรจากใครนะคะมีแต่นะคะจะนะ เป็นการแบ่งปันแล้วก็ให้ผู้อื่นนะคะเพราะว่ามีมากนะคะมันมีมากแล้วมันต้องล้นมันต้องนะคะระบายออกมันต้องเผื่อแผ่และให้กับผู้อื่นนะคะจริงๆค่ะแล้วก็คนไหนนะคะที่ชอบให้ชอบแบ่งปันนะคะขัดเกลาตัวเองชอบให้ชอบแบ่งปันนะคะ ก็จะไม่มีนะคะวันที่แบบนะคะอับจนหนทางนะคะไม่มีวันที่สิ้นไร้ไม้ตอกไม่มีที่จะไม่มีนะคะมีแต่จะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้น นะคะอันนี้นะคะเขาเรียกว่านะเป็นการ นะคะที่เรานะคะรู้จักใช้ชีวิตอยู่ให้เป็นนะคะสร้างเหตุนะคะที่เราจะได้รับไม่ใช่แบบโอ้นะคะเคร่งเครียดในการทำมาหากินไม่รู้จักให้ไม่รู้จักแบ่งปันไม่รู้จักช่วยเหลือใคร อยากได้อย่างเดียวนะคะ <coughs> อยากนะมันช้าค่ะถ้าเราเป็นผู้ทำเป็นผู้สร้างเนี่ยนะคะเดี๋ยวมันมาเองนะคะเราไม่ใช่ว่าทำเพื่อคาดหวังนะคะแน่นอนว่าเราอยากได้ดีเราถึงทำดีทำในสิ่งที่ดีใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่ไปหวังจนนะคะเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ไม่หวังจนตัวเองทุกข์อะนะคะ <coughs> ทำให้เต็มที่แล้วปล่อยวางแล้วผลที่ดีของการที่คุณทำในสิ่งที่ดีมันก็จะเกิดขึ้นตามมาเอง นะคะแล้วก็ผลของความดีที่คุณได้ทำนะคะวันนี้มันยังไม่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นจากคนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้แต่มันจะมานะคะทางอ้อมมาทางตรงก็มีมาทางอ้อมก็มีมันจะมาทุกทิศทางนะคะวันนี้ถ้าคุณอยากจะโชคดีมีรักที่ดีเงินพุ่งนะคะโชคดีทุกทิศทางคุณต้องรักตัวเองนะคะทำตัวเองให้มันคู่ควรทำตัวเองให้มีความสุขทำตัวเองให้ได้สะสมสิ่งที่ดีนะคะมงคลชีวิต38ประการเนี่ยนะคะ <coughs> พยายามทำให้ได้นะคะ3ข้อแรกนะคะข้อแรกคืออะไรคะ ไม่คบคนพาลคนที่พาไปทางผิดนะคะทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องนะคะ ทำอะไรที่ผิดกฎหมายทำอะไรที่ผิดศีลธรรมเนี่ยนะคะเราก็ไม่คบนะคะเพราะว่าคบคนแบบไหนเราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นฉะนั้นแล้วในข้อที่2เนาะที่ครูหนิงนะคะจำได้ก็คือนะคะให้คบบัณฑิต นะคะบัณฑิตคืออะไรคะครูหนิงจะไปหาบัณฑิตจากไหนก็คือคนที่ดำเนินชีวิตในทางที่ถูกที่ต้องที่ควรนั่นแหละค่ะเป็นผู้ใหญ่ใจดีใจเย็นใจกว้างใจใหญ่นะคะคือชวนกันนะคะทำมาหากินชวนกันทำบุญชวนกันนะคะทำในสิ่งที่ดีนั่นแหละค่ะคนที่เราควรที่จะคบ นะคะเวลาที่เราสนิทกับใครนะคบกับคนแบบไหนนะคะเราก็จะได้นะคะอิทธิพลพลังงานนะคะนิสัยใจคอนะคะจากคนคนนั้น นะคะลองสังเกตดูนะคะเวลาที่คุณชอบใครนะคะคุณชอบดูพฤติกรรมเขาชอบคุยกับเขานะคะอย่างเช่นครูบาอาจารย์นะคะที่คุณ ชื่นชอบเนี่ยนะคะ ในการพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่ว่าทางด้านไหนอ่ะนะถ้าเรานะคะสนิทถ้าเราแบบ นะคะชอบดูนะคะชอบ นะมีไลฟ์สไตล์เหมือนกันเนี่ยนะคะชอบดูชอบทำเนี่ยนะคะ ก็จะพลอยได้นะคะนิสัยแบบนั้นมานะคะเช่นเดียวกันนะคะนิสัยที่ดีนะคะมันก็จะนะติดหูติดตาติดใจเราเราก็จะทำแบบนั้น นะคะอย่าคิดว่าโหนะคะเราคบกับคนได้นะทุกคนทุกประเภทนะคะมันแชร์พลังงานกันค่ะนะคะบางทีนะคะเราก็จะกลายนะคะโดนนะคะดึงดูดไปเป็นเหมือนกันกับเขานะคะอันนี้เราต้องเลือกคบนะคะเลือกคบนะคะคนดีนะคะเลือกคบบัณฑิตคนพาลคนที่ทำอะไรไม่ดีนะคะ ชอบโกหกนู่นนี่นั่นนะคะหรือว่าทำอะไร ที่ไม่ถูกนะไม่ดีไม่งามเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปเข้าใกล้ นะคะมันเสียเวลานะคะแล้วก็นะคะถ้าคุณรู้สึกว่า รู้สึกว่าเพื่อนน้อยนะคะรู้สึกว่า <coughs> อะไรนะ ไม่มีคนคบเราหรอนะคะ คนที่คนคบนะคะเป็นคนที่มีคุณภาพทั้งนั้นค่ะจะมีปริมาณที่น้อย นะคะไม่ต้องไปแปลกใจไม่ต้องไปนะคะเครียดนะคะ เราใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขนะแค่เวลาของเราที่เรายุ่งกับตัวเองนะคะเราดูแลครอบครัวเราดูแลงานของเรานะคะเราดูแลตัวเองเนี่ยนะ24ชั่วโมงเนี่ยแทบไม่พอแล้วจริงไหมคะถ้าคุณแบ่งให้ดี มันแทบจะไม่พออ่ะถ้าคุณทำมันจริงๆอ่ะมันไม่พอจริงๆนะคะไม่พอนะคะทำไงนะคะก็ทำเท่าที่พอนั่นแหละค่ะทำให้ดีนะคะอ่ะต่อไปข้อที่2ค่ะทำตัวเองให้เป็นสิ่งที่ต้องการคุณสมบัติไหนคะที่รักชอบนะคนชอบเงินชอบโอกาสที่ดีชอบโชคดีชอบ นะคะคุณสมบัติเหมือนคุณมีคุณสมบัติที่คุณอยากจะไปสมัครงานน่ะนะคะคุณสมบัติที่เขานะคะเขียนไว้นะคะเป็นแบบไหนนะคะถ้าเรามีเราก็จะมีโอกาสที่จะได้รับนะการคัดเลือกใช่ไหมคะทีนี้นะคะสิ่งที่เราต้องการเป็นแบบไหนคนที่เราชอบเป็นแบบไหนคนที่พูดดียิ้มแย้มแจ่มใสคนที่มีความสุข นะคะตัวเรามีพลังงานนะคะถ้าคุณอยากเจอคนแบบไหนนะคะอยากร่วมงานกับคนแบบไหน นะคะอยากมีเพื่อนร่วมงานแบบไหนอยากมีเจ้านายแบบไหนลูกน้องแบบไหนคุณก็ต้องเป็นคนแบบนั้นขัดเกลาตัวเองให้เป็นคนที่เป็นคนดีมีน้ำใจนะคะเป็นคนพูดหวานขานเพราะครูหนิงก็ขัดเกลาตัวเองเช่นเดียวกันค่ะไม่ได้เป็นคนดีนะคะโอ้ย 100% นะคะเราก็ยังต้องขัดเกลาตัวเองนะคะคืออยากได้ดีก็ขัดเกลานะคะอยากได้ดีมากก็ขัดเกลามาก นะคะเวลาที่เราขัดเกลาตัวเองเป็นในสิ่งที่ดีเป็นคนดีในแบบที่เราต้องการ นะคะคุณสมบัติที่เราเป็นที่เรามี นะคะก็จะดึงดูดนะคะเหนี่ยวนำให้เราเจอคนแบบนั้นนะคะลูกค้าแบบนั้นเพื่อนนะคะแบบนี้ครูบาอาจารย์แบบนี้ นะคะ เจ้านายแบบนี้ลูกน้องแบบนี้นะคะจริงๆนะคะจริงๆนะคะ คุณลองสังเกตดูนะคะทำไมถึงแบบโอ้โหจริงๆหรอนะคะแล้ว เขาเรียกว่านะคะแล้วคนเก่าล่ะนะคะคนที่เคยรักคนที่เคยสนิทสนมคนที่เคยดีด้วยนะคะทำไมเขาไม่ดีเหมือนเดิมนะคะเขาดูห่างนะคะออกจากเราเขาชอบนะคะเห็นเวลาที่เรามีความสุขอะทำในสิ่งที่ดีเขาทำไมเรารู้สึกหงุดหงิดอารมณ์เสียไม่ชอบนะคะเพราะอะไรคะคุณพัฒนาตัวเองไปเป็นคนละคีย์แล้วนะคุณพัฒนาตัวเองขึ้น นะคะดีขึ้นขัดเกลาตัวเองให้มันงดงามมากยิ่งขึ้นอะไรไม่ดีก็ไม่ทำมันก็เลยถูก up นะคะถูก up level นะคะคนที่ไม่ใช่นะคะมันหมดเวลามันหมดอายุมันก็ถูกนะแยกย้ายนะคะเขาก็จะมีสังคมที่ใช่สำหรับเขาส่วนเราก็จะมีสังคมที่ใช่คนที่ใช่ไลฟ์สไตล์ที่ใช่เหมือนกันกับเรานั่นเอง นะคะอันนี้จริงๆนะคะลองทำดูนะไม่ต้องเชื่อครูหนิงครูหนิงก็ทำอยู่เช่นเดียวกันอะไรที่ดีขัดเกลาตัวเองแม้ว่าคนอื่นจะว่าหุยสร้างภาพหุยนะคะไม่เจียมตัวใฝ่สูงนู่นนี่นั่นนะคะอันนั้นเป็นเรื่องของเขาเขาคิดแบบไหนได้เพราะว่าเขาเป็นแบบนั้นเขาเป็นแบบนั้นนะคะเราก็ไม่โกรธเขาหรอกค่ะเพราะว่านะคะเขาเคยชินแบบนั้นส่วนเรานะคะเราเลือกเกิดไม่ได้เนาะ เราเลือกเกิดไม่ได้นะคะแต่อันไหนที่ดีนะคะเราเลือกทำได้นะคะสะสมได้พัฒนาได้เราจึงทำนะคนอื่นจะมองยังไงเป็นเรื่องของเขาเรื่องของเราคือมีหน้าที่ทำชีวิตให้ดีขึ้นอยู่ให้คนอิจฉาดีกว่าอยู่ให้คนเวทนาใช่ไหมคะ มีความสุขกับเรื่องอะไรมีอะไรทำอะไรเป็นโชว์นะคะแบ่งปันเช่นคุณมีความชอบสมมติว่าคุณมีความชอบในการปลูกต้นไม้คุณก็แชร์สิคะภาพต้นไม้ของคุณที่คุณปลูกถ่ายรูปคู่กับต้นไม้สวยๆที่บ้านหรือว่าคุณทำขนมทำอาหารคุณก็ถ่ายรูปแชร์สิคะ กิจกรรมความสุขนะวันนี้นะคะ อย่าอ้างว่าไม่มีอะไรแชร์ไม่มีอะไรโชว์ไม่มีอะไรแบ่งปัน คุณมีนะคุณมีเยอะแต่คุณคิดเยอะ นะคะคุณชอบเปรียบเทียบว่าก็ไม่มีเหมือนคนนั้นไม่มีลูกไม่มีสามีไม่มีภรรยาไม่มีรถเหมือนคนนั้นไม่มีอันนั้นเหมือนคนนี้ นะคะลืมมองตัวเอง นะคะว่ามีอะไรบ้างมีอะไรที่ดีมีความสุขกับการทำอะไรมีอะไรที่เราทำได้นะคะเราแชร์ได้เราก็แบ่งปัน นะคะคนชอบดูความสุขนะคะคุณชอบเสพความสุขนะบางคนก็ชอบเสพความทุกข์นะคะเสพความทุกข์ได้ความทุกข์ค่ะแต่ถ้าเสพความสุขนะคะเสพกิจกรรมดีๆก็ได้กิจกรรมดีๆได้ความสุข นะคะได้ไอเดียดีๆครูหนิงก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบนะคะชอบเห็นคนเขามีความสุขอะนะคะเราก็ชอบเห็นคนประสบความสำเร็จนะคะดีใจไปกับเขาด้วยยินดีไปกับเขาด้วยนะคะทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะคะทำไมเราถึงมีใจยินดีกับผู้อื่นนะคะเพราะว่าเราชอบนะคะเราชอบเราสะสมนะคะระวังนะคะสิ่งที่เราสะสมนะสิ่งที่เราชอบนะสิ่งที่ดีกิจกรรมดีๆความประสบความสำเร็จนะคะกิจกรรมที่เขาทำอะไรประสบความสำเร็จมันลงไปในจิตใต้สำนึกของเรานะคะอะไรที่เราทำบ่อยๆคุ้นบ่อยๆเห็นบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นชีวิตของเราฉะนั้นอะไรที่ดีสะสมบันทึกเก็บข้อมูลสะสมแต้มบุญสะสมความสุขบันทึกความสุขบันทึกเรื่องราวดีๆนะให้ มันตราตรึงนะในจิตในใจในดวงตาในสายตาในวิญญาณของคุณไปเลยนะคะครูหนิงก็ทำเช่นเดียวกันค่ะอะไรที่ไม่ดีนี่พยายามนะไม่ดูบางทีนะคะมันก็มีแว็บไปเห็นครูหนิงซ่อนโพสไป30วันนะคะอย่างเขาโพสอะไรไม่ดีอ่ะโหฝนกำลังตกเลยทีเดียวนะคะ นะคะเสียสายฝนสายเห็นเงินเห็นทองนะคะเอาว่าเดี๋ยวครูหนิงจะเร่งพูดนะคะครูหนิงก็อยู่ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไทรนะตอนนี้จริงไหมคะเวลาที่เราชอบอะไรเราชอบดูสิ่งนั้นเวลาที่เราชอบดูสิ่งนั้นเราก็ได้รับสิ่งนั้นนะคะอันนี้คือข้อที่2ค่ะทำตัวเองให้เป็นสิ่งที่ต้องการนะคะครูหนิงเชื่อว่าคุณเป็นในสิ่งที่คุณต้องการแน่นอนแล้วคุณจะได้สิ่งนั้นนะคะต่อไปค่ะข้อที่3นะคะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอก็คือการเรียนรู้พัฒนาตัวเองไม่หยุดอยู่ที่เดิมอะไรที่โลกเดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปในทางไหนนะคะช่องทางในการทำมาหากินเดี๋ยวนี้เขามีนะคะการทำออนไลน์นะคะการติดต่อนะคะค้าขายกันออนไลน์นะคะทำอะไรที่นะคะที่เราเห็นนะตอนนี้เราก็เรียนรู้นะคะเราก็ลงมือทำเรียนรู้กับครูบาอาจารย์ที่คุณชอบนะคะเพราะอะไรคะเราจะได้ไม่เสียเวลาลองผิดลองถูกเพราะเวลามีของมีค่าค่ะเรารีบเรียนเรารีบรู้แล้วก็เรารีบเอาเคล็ดลับนั้นมาลงมือทำ ครูหนิงก็มีคอร์สเรียนที่อะไรที่จะต้องไปเรียนอีกเยอะมากนะคะชอบเรียนค่ะไม่รู้ว่าจะบางคนบอกโอ้ไม่รู้จะเรียนอะไรกันไปนักหนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ทำงานหรอไม่ทำมาหากินหรออะไรอย่างเงี้ยทำอยู่ค่ะนะคะทำอยู่เรียนรู้ไม่หยุดนะคะเราไม่มีเขาเรียกว่าไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะไม่สายเกินที่จะไม่มีอะไรที่แก่เกินเรียนนะคะคุณอยากมีชีวิตที่รุ่งเรืองรักพุ่งเงินพุ่งนะคะโชคดีทุกทิศทางเราต้องหมั่นพัฒนาตัวเองนะคะมีความสุขรักตัวเองให้มากๆทำตัวเองให้เป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการทำตัวเองให้นะคู่ควรกับสิ่งที่ต้องการนะคะวันนี้ขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันครูหนิงนั่งท่ามกลางสายฝนนะคะเดี๋ยวครูหนิงขอเข้าร่มก่อนตอนนี้ฝนกำลังตกค่ะนะลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะขอให้ท่านโชคดีมีความสุขนะคะสมหวังทุกสิ่งดังปรารถนาทุกประการนะคะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สัญญาณเริ่มไม่มีแล้วนะเพราะว่าฝนตกนะคะก็นะคะลองเอาไปปรับใช้ดูไม่ต้องเชื่อครูหนิงครูหนิงทำอยู่เช่นเดียวกันเมื่อคุณเป็นในสิ่งที่ต้องการเมื่อคุณรักตัวเองทำในสิ่งที่ดีนะคะคุณก็จะได้ในสิ่งที่ดีที่คุณ ต้องการที่คุณได้ลงมือทำนั่นเองนะคะใครทำอยู่แล้วเป็นกำลังใจให้นะคะทำต่อไปชีวิตคุณดีขึ้นงดงามขึ้นสวยหล่อสุขภาพดีแข็งแรงนะคะรวยขึ้นนะคะโชคดีทุกทิศทางแน่นอนนะคะวันนี้ครูหนิงขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะแล้วก็สำหรับท่านไหนที่แบบช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ อยากจะดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงนี่เลยนะคะขิงผงค่ะขิงผงของครูหนิงก็มีอยู่2ไซส์2ขนาดนะคะ100กรัมแล้วก็112กรัมอันนี้เป็นแบบขนาดนะคะขนาดย่อยนะคะ8กรัมนะคะ14ซองนะคะ79บาทอันนี้ก็นะคะ50บาท100กรัมนะก็สั่งมาได้ pre-order 3-5 วันนะคะเป็นของขวัญของฝากไปทำบุญนะฝากญาติผู้ใหญ่ฝากคนที่คุณรักได้ นะคะแล้วก็สำหรับสนใจนะคะเรียนคอร์สเรียนอะไรก็นะคะเข้าไปดูรายละเอียดในช่องสินค้าได้นะคะมีทั้งคอร์สฟรีมีกลุ่มฟรีด้วยนะคะชื่อว่ากลุ่มสูตรอาหารสไตล์ครูหนิงนะคะก็ฝากแชร์ฝากแบ่งปันนะคะถ้าคุณเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ฝากแชร์ฝากแบ่งปันด้วยนะคะเผื่อเป็นกำลังใจดีๆเผื่อเป็นไอเดียดีๆนะคะให้ใครหลายๆคนที่คุณอาจจะไม่รู้นะแต่ผลบุญที่คุณได้ทำมันถึงคุณแน่นอนเพราะว่าคุณกำลังทำนะคะบุญแบบธรรมทานอยู่นั่นเองนะคะวันนี้ครูหนิงต้องลากันไปก่อนนะไปเข้าร่มก่อนนะคะรักษาสุขภาพนะคะดูแลสุขภาพนะคะดูแลตัวเองให้มีความสุขนะคะดูแลตัวเองให้คู่ควรกับสิ่งที่คุณต้องการพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีเท่านั้นอะไรที่ดีทำอะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปทำนะคะวันนี้ครูหนิงลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกท่านเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะคุณเป็นคนดีคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอทำในสิ่งที่ดีเท่านั้นมีความสุข ทุกวันรักตัวเองทุกวันนะคะอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปให้อภัยตัวเองนะคะเริ่มต้นใหม่ให้อภัยผู้อื่นเริ่มต้นใหม่นะคะคุณเริ่มต้นใหม่ได้คุณก็นะคะคุณให้อภัยได้คุณก็เริ่มต้นใหม่ได้คุณก็จะเจอสิ่งที่ดีที่คุณต้องการได้นั่นเองนะคะบ๊ายบายค่ะ